ตัดถั่วลันเตานะครับ
ลอกลอกเส้นออก
ลอกเส้นตรงนี้ออก
เพราะว่ามันขมตรงนี้เราก็ตามเขา
นะครับนี่คือรูปร่างหน้าตาของถั่วลันเตานะครับเมื่อเช้านี้ ย่าให้ปู่นะครับไปซื้อนะครับ ที่ตลาดมาในราคานะครับสามสิบบาท ทีนี้ก็ทำการลอกเส้นนะครับ อันนี้คือเส้นของถั่วลันเตาอันนี้จะทำให้
ไม่รู้นะเพราะว่ามันขมย่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขมนะครับ ก็ลองดูนะครับ
อืม
วันนี้
แล้วมันจะเคี้ยวไม่ค่อยขาดถ้าคนฟันให้ดี
โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการผัดถั่วลันเตากันเลยนะครับเดี๋ยวนี้รอให้ย่าเขา
เตรียมให้เสร็จก่อน
เตรียมเส้นให้เสร็จก่อนนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ พบกับปู่นะครับกับย่า ครัวขึ้นรานะครับ ปู่กับย่าพาเพลินกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ปู่ก็ไปตลาดนะครับก็ไป ย่าก็ฝากซื้อถั่วลันเตานะครับ สงสัยวันนี้จะทำถั่วลันเตากินอาหารมื้อเย็นนะครับ เดี๋ยวปู่จะลองไปแอบดูนะครับ ว่าย่านะ ผัดถั่วลันเตานะครับมีสูตรเด็ดสูตรอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยว ปู่จะพาท่านผู้ชมลองไปดูกันนะครับ บ้านๆนะครับผัดถั่วลันเตากินกันบ้านๆผัดจืดๆเนี่ยแหละครับเพราะว่าอายุก็มากขึ้นแล้วนะครับ ไปครับตามปู่ไปเลยนะครับ คุณจากำลังทำกันเลยนะครับเดี๋ยวปู่จะไปดูนะครับ เอ่อย่าครับวันนี้ย่าจะ ทำอะไรกินนะครับย่าครับ
ผัดถั่วลันเตาเห็ดหอมค่ะ
ย่าจะทำถั่วผัดถั่วลันเตาเห็ดหอมนะครับ
ใส่เห็ดหอมลงไปหน่อย
เอาครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องปรุงตรงนี้กันเลยนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับมีถั่วลันเตานะครับ มีถั่วลันเตานะครับซึ่ง ตอนนี้นะแกะเส้นออกแล้วนะครับ ล้างน้ำเรียบร้อยนะครับแล้วก็มี ต่อมาเนี่ยก็มีหมูนะครับแล้วก็ เห็ดหอมแล้วก็มีกระเทียมนะครับ แล้วก็ เครื่องปรุงประจำบ้านนะก็มีน้ำตาลชูรสรสดีนะครับแล้วก็น้ำปลา ซอสฝาเขียวนะครับ เดี๋ยว เราไปดูขั้นตอนที่การทำกันเลยนะครับว่า ถั่วลันเตา ของย่านั้นจะมีสูตรเด็ดเผ็ดมันขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปดูเลยนะครับ ตอนนี้คุณย่าก็ทำการ จุดแก๊สแล้วนะครับ ตั้งกระทะ อันนี้ก็สภาพครัว ของที่บ้านนะครับท่านผู้ชม มันจะดำๆเก่าๆหน่อยนะครับเพราะว่า
ค้าขาย
มีเวลาทำกับข้าวแล้วก็มีเวลาค้าขายนะครับก็เวลาทำกับข้าวก็นานๆครั้ง อยู่ที่ว่าอารมณ์ของย่านะครับ ว่าวันนี้จะทำกับข้าวละ บางมื้อก็ซื้อนะครับ ซื้อบางมื้อก็ซื้อกินนะครับเนี่ยครับ เริ่มต้นด้วยการใส่กระเทียมลงไปนะครับ เจียวนะครับ แล้วก็ตามด้วยเห็ดหอม แล้วก็ผัดนะครับ ผัดเข้าไปชวบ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 เข้าไปนะครับ เมนูนี้นะครับก็เป็นเมนูผัดถั่วลันเตาเห็ดหอมนะครับ
ใส่หมูนิดหน่อยค่ะ
ใส่หมูนิดหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็ คุณย่าก็ปรากฏว่า ไปหาหมอข้างล่าสุดนี่ก็ ความดันขึ้นครับ
ไขมันสูง
ไขมันเบาหวานตามมาติดๆนะครับ เพราะฉะนั้น
รักษา
คุณย่าก็เลยต้องทำไมนะครับ
รักษาสุขภาพค่ะ เปลี่ยนจากน้ำมันพืชมาเป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ
รักษาสุขภาพนะครับ ไขมันนี่ต้องงดนะครับ หรือกินน้อยลง
ถ้าจะกินหมูก็กินเนื้อเนื้อไม่ติดมันนะคะ คุณหมอบอกอย่างนั้นนะ
คุณหมอสั่งมานะครับ เชื่อหมอนะครับ แต่ว่าถ้าปู่พูดนี่ไม่เชื่อแล้วครับ
ไม่เชื่อค่ะ
ไม่มีการเชื่อแล้วครับ เพราะว่าคุณย่านั้น กินชอบกินนะครับ ต้องตัดหวานน้ำตาลนะครับ ทุกครั้งทุกมื้อนะครับสำหรับอาหารที่กินนะครับ ตอนนี้ก็เมื่อใส่หมูลงไปแล้ว
ซอส
ก็ตามด้วย
ซอสปรุงรสค่ะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวลงไปนะครับ
แล้วก็
ตามด้วย
ผงนัวค่ะ
ผงชูรสผงนัวนะครับยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ
เดี๋ยวนี้ต้อง เดี๋ยวนี้ต้องลดลงนะคะ
ลดลงนิดนึงไม่เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ
ไม่เค็มไม่ไม่หวานค่ะ ไม่หวาน
มีอาหาร
แต่ก็ต้องใส่นะคะ เพราะคนในบ้านกิน
ตัดหวานนิดนึงนะครับย่า
นิดเดียวค่ะ
ย่าตัดหวานนิดนึงนะครับ ปื๊บ เยอะเหมือนกัน
ไม่เยอะ
เดี๋ยวนี้ไม่เยอะแล้วนะครับท่านผู้ชมเมื่อก่อนเมนูใหม่ๆนี่ ตอนทำคลิปใหม่ๆนี่รู้สึกว่าจะย่านี่ชอบหวานนะครับต้องตัดหวาน เมื่อเราปรุงรสอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตามด้วย ถั่วลันเตาไปเลยนะครับ
ถั่วลันเตา
อันนี้ก็เป็นเมนูจืดนะครับ
เราไม่ได้ใส่น้ำมันหอยนะคะ เราจะลดมันความมัน ลงนะคะ ย่าเป็นทั้งไขมันเป็นทั้งน้ำตาลสูงค่ะ ตอนนี้
โดยปกติแล้วนะครับย่าก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ
ใช่
แต่มื้อนี้คุมอาหารนะครับ อยู่ช่วงคุมอาหาร ก็เลยต้อง งดนะครับ น้ำมันหอย แล้วก็ผัดไปนะครับ ไม่ ง่ายๆครับเนี่ย ปั๊บปั๊บ เราจะสังเกต ถั่วยังไงครับย่าครับว่าถั่วสุกหรือยังเนี่ยครับ
มันก็จะอ่อนลงอ่อนตัวลงก็จะเริ่มใสขึ้นค่ะ ทีนี้เราก็จะไม่ให้มันสุกมากนะคะ ถ้าสุกมากมันก็ไม่อร่อย เคี้ยวให้มันกรุบๆหน่อยๆค่ะคุณปู่
เราก็จะสังเกตดูถั่วนะครับว่า ถ้าว่าเป็นสีออกใสๆนะครับ นั่นหมายความว่ามันก็จะแสดงว่า
มันเริ่มจะหลดก็จะอ่อนตัวลง
เริ่มจะอ่อนตัวนะครับกินง่าย
ให้มันใสๆ
แต่ถ้ายังขุ่นอยู่นี่
ก็ผัดไปเรื่อยๆก่อนค่ะ
แสดงว่ามันยังดิบอยู่นะครับก็จะกินกรุบกรับกรุบกรับมันก็จะเหม็นเขียวนะครับ
แล้วแต่ชอบเลยค่ะ
เออบางคนก็
คนชอบกรอบๆก็ผัดแป๊บเดียว
บางคนก็ ชอบกรอบบางคนก็ชอบนิ่มนะครับแต่ว่าที่บ้านนี้ก็อายุกันมากนะครับคนเฒ่าคนแก่อยู่เยอะ ก็ต้องผัดให้นิ่ม <coughs> ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ใส่น้ำลงไปนิดนึงแล้วนะครับเพื่อที่จะให้มัน ไม่ไม่ไหม้นะครับ
ก็ต้องมีน้ำขลุกขลิก
น้ำคลุกคลิกนิดนึง
ใช่ ไม่ใช่ให้มันไม่ไหม้คุณปู่
ไม่งั้นมันจะติดก้นกระทะใช่ไหมย่าครับ
ก็ต้องใส่น้ำอยู่แล้วค่ะ ผัดก็ต้องมีน้ำหน่อยๆค่ะ
น้ำหน่อยนะครับแล้วก็เติมน้ำลงไปนิดนึง ผัดไปเติมไปนะครับ
พอแล้วค่ะย่าพอแล้ว
อันนี้ก็ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับท่านผู้ชมครับหอมแล้วครับกลิ่นหอมตอนนี้ครับ ผัดจืดๆนะครับเมนูนี้นะครับ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไงครับเดี๋ยวเรา ตักใส่จานกันเลยนะครับ ปึ๊บเข้าไปนะครับ ได้หนึ่งเมนูนะครับเขี่ยไปเขี่ยมาก็ได้แล้วครับผัดถั่วลันเตา
เห็ดหอมใส่เห็ดหอมค่ะ
หมูเห็ดหอมนะครับ เมนูนี้ก็ เป็นเมนู ลดไขมันด้วยนะครับเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้ใส่น้ำมันหอยน้ำมันก็ใช้น้ำมันอะไรนะครับ
รำข้าวค่ะ
ใช้น้ำมันรำข้าวนะครับ
ค่ะหมูก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ทานแล้วค่ะตัก
ในเวลา เวลาย่านั้นกินนะครับก็จะกินแต่
ผักกินอะไร
แต่ถั่วนะครับส่วนหมูนั้นก็ให้หลานให้ลูกไปนะครับปู่กับย่าก็กินถั่ว กับน้ำนะครับคู่กับข้าวไป นะครับอันนี้ก็ เสร็จไปอีกหนึ่งเมนูแล้วนะครับผัดถั่วลันเตาหมูเห็ดหอมนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ชอบคลิปนี้นะครับก็กดตับตะไคร้ให้ปู่กับย่าด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ